มาค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งของแท้นะคะสำหรับในมื้อนี้เป็นจั่งใดรอบกาล่าค่ะพี่น้องโอ้โหเรียกได้ว่านักแสดงคายอ้อแต่ละคนไม่ธรรมดาค่ะพี่น้องบางคนแต่งตัวออกมาแอดมินแทบจำหน้าตาบ่ได้นะคะเอาแล้วนี่ละถือได้ว่าแต่ละคนมาในลุคชุดสีขาวทุกคนเลยเนาะพี่น้องเนาะในมื้อนี้จึงก็ถือว่าเป็น อารอบสื่อนะคะที่ถือว่าเป็นเป็นงานใหญ่นะคะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านหลายคนค่ะพี่น้องไปร่วมในงานงานนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาแล้วนี่ละเรียกได้ว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องแอดมินต้องใส่คำว่าอุ๋งอิ๋งของแท้นะคะเอาเป็นอย่างคือบอกว่าแบบนั้นสำหรับคำคำนี้นะคะถือว่าเหมาะกับอุ๋งอิ๋งมากๆคำว่าอุ๋งอิ๋งของแท้เป็นอย่างคือบอกว่าแบบนั้นเพราะว่าสำหรับงานในมื้อนี้ เฮ็ดให้เฮาได้เห็นอิหยังหลายๆอย่างค่ะพี่น้องเอาเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้น นะคะเพราะว่าสำหรับในวันนี้แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่า Fc แฟนคลับนะคะของแต่ละศิลปินของดาราหลายท่านหลายคนต้องเดินทางไปอยู่แล้ว นะคะแล้วนี่ล่ะเรียกได้ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งโดนรุมค่ะพี่น้องโดนรุมในที่นี้หมายถึงจั่งใด หมายถึงว่า Fc แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเยอะมากๆเหนียวแน่นมากๆคลิปนี้พอแอดมินได้เห็นคลิปนี้แล้วถือว่า ทุกอย่างชัดเจน กับคำว่าอุ๋งอิ๋งของแท้สมกับเป็นคนดังอีหลีค่ะพี่น้องนะคะเอานี่ล่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้จักหน่อยสักก่อนนะคะแล้วสิมาบอกรายละเอียดให้ Fc แฟนคลับได้ฟังทีหลังแนวไปเบิ่งคลิปนี้กัน นั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นจังใดถือได้ว่าชัดเจนนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องอย่างที่เราพากันได้ทราบดีนะคะไม่ว่าน้องจะไปที่ไหนก็ตามไปย่างตลาดนะคะไปย่างห้างหรือว่าสิไป อ่าหม้องใดก็ตามสถานที่ไหนก็ตามนะคะ Fc แฟนคลับของน้องมักสิไปต้อนรับมักสิไปรอมักสิไปท่าพ้อน้องอยู่ทุกที่ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะเอิ้นว่าคนดังของแท้สมกับเป็นคนดังจริงๆสำหรับในมื้อนี้โอ้แอดมินได้เห็นบรรยากาศแล้วค่ะพี่น้อง คือแบบอุ๋งอิ๋งกับบอสโจได้แบบย่างจับมือกับ Fc แฟนคลับจั่งซี้แหมนะคะแบบคิดพ้อดารานะคะคิดพ้อดารา Fc แฟนคลับหลายคนเคยเห็นบ่คะพี่น้องแบบ มีดาราเดินออกมาแล้ว Fc ขอถ่ายรูปขอจับมือจั่งซี้แหม อุ๊ย ภาพนั้นแบบอยู่ในหัวเลยนะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องเอิ้นว่าอุ๋งอิ๋งกับบอสโจมาไกลอีหลีในปีนี้นะคะถือได้ว่าอุ๋งอิ๋งน้องได้ทำอะไรหลายๆอย่างนะคะสำหรับในปีนี้นะคะอย่างภาพยนตร์คายอ้อก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่อุ๋งอิ๋งน้องได้ถ่ายน้องได้เล่นนะคะแล้วก็สำหรับในตอนนี้มีคิวงานถ่ายละครกับทางช่องวันอีกนะคะอุ๊ยทำไม่ธรรมดาอุ๋งอิ๋งได้ทำอะไรหลายๆอย่างเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตอนนี้นี่มีรายการดังๆหลายรายการติดต่ออุ๋งอิ๋งกับบอสโจมานี่แหละค่ะพี่น้องจับมือกันสู้จับมือกันสร้างจับมือกันเจริญสมกับที่หลายคนบอกว่าพ่อลูกคู่บุญอีหลีนะคะเอาก็ถือว่าบ่ธรรมดานะคะนี่แหละค่ะพี่น้อง อย่างที่แอดมินได้ขึ้นคลิปให้ Fc แฟนคลับและท่านหลายคนได้เบิ่งได้เห็นกันก็แสดงให้เห็นเลยนะคะว่าอุ๋งอิ๋งของแท้คักส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะอุ๋งอิ๋งของแท้แค่ไหนนะคะกว่าจะมีวันนี้ได้ค่ะพี่น้องมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆผู้ใดสิไปคิดค่ะพี่น้องว่าจากเด็กน้อยบ้านนาผู้หนึ่งจากเด็กน้อยตาดำๆผู้หนึ่งที่แบบเลิกเรียนมาต้องแบบไปร้องเพลงตามตลาดนัดต้องไปเปิดหมวกนะคะตามหม้องหั้นหม้องนี้ผู้ใดจ้างไปร้องเพลงอยู่ไสก็ไปเบิดจั่งซี้แหมผู้ใดสิไปคิดว่าเด็กน้อยคนนั้นจะกลับกลายมาเป็นศิลปินที่โด่งดังในตอนนี้เอาผู้ใดสิคิดขนาดนั้นนะคะสำหรับแนวหมู่นี้นี่มันแล้วแต่ดวงวาสมันแล้วแต่บุญวาสนาอีหลีเนาะพี่น้องเนาะแบบแค่ระยะเวลาสองปีกว่าๆค่ะพี่น้องแต่ปังขึ้นเรื่อยๆอุ๋งอิ๋งไม่ธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้องจั่งได้ใช้คำว่าอุ๋งอิ๋งของแท้เอาเป็นจั่งใดแน่ในมื้อนี้โอ้โหเรียกได้ว่ามีหลายท่านหลายคนเอ่อมาในมื้อนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตไล่รายชื่อนะคะคันบ่ได้บอกรายชื่อไผก็แสดงว่าหลายเกินไปค่ะพี่น้องก็คือหลายอีหลีนะคะนี่ที่แอดมินได้เห็นก็สิมีพี่ตูมตามนะคะพี่ตูมตามก็เป็นพระเอกในในเรื่องนี้พี่ตูมตามนะคะทางด้านพี่อ๊อฟสุรพลที่แอดมินได้เห็นในมื้อนี้ได้ที่ที่ไปนะคะพี่อ๊อฟสุรพลนะคะในฝั่งของทางด้านผู้ใดแน่ล่ะนะคะ อ่าทางด้าน เน็กนฤพลนะคะเบลนิพาดา นางเอกออมแอมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบอสโจยมนินทร์นะคะอ่าพี่ดิวธีรพัฒน์ บอสบิ๊กปุ้ยบ้านฟินแลนด์ นะคะแล้วก็อีกหลากหลายท่านหลากหลายคนแฮงค่ะพี่น้อง แล้วก็รวมถึงแบบ เอ่อสิว่าจั่งใดล่ะ ระดับครูนะคะ ระดับครูก็มานำ เนาะพี่น้องเนาะโอ้ถือว่าไม่ธรรมดางานนี้ยิ่งใหญ่มากๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นรอบกาล่านะคะเป็นรอบกาล่าแล้วอีกสองวันข้างหน้าค่ะพี่น้องก็สิเป็นอ่านี่ละรอบจริงใช้จริงๆแล้วใช้วันแรกก็จะเป็นวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้อย่าสลืมไปเบิ่งไปอ่านี่ล่ะไปสนับสนุนนะคะบางคนบอกว่าข้อยสิเบิ่งสามเที่ยเพื่อให้แบบ ชัดเจนนะคะเอาแม่นอีหลีเด้อค่ะพี่น้องรอบแรกนี่หลายคนอาจจะเบิ่งบ่ทันได้เข้าใจคักปานใดแต่ว่าคันเบิ่งพอรอบสองรอบสามนี่อาจจะเข้าใจเนื้อหามากขึ้นจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็เลยบอกว่า ข้อยสิเบิ่งผู้เดียวนี่สามรอบเลยว่าจั่งซี้นะเอาอันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณาก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยู่ใกล้สาขาใดเนี่ยก็ไปเบิ่งสาขานั้นนะคะในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ นะคะแน่นอนแอดมินไปเบิ่งอยู่แล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ต้องรอเบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะว่าเจ้าของสิว่างในมื้อใดเจ้าของสิว่างในตอนใดนะคะแต่คันได้ไปเบิ่งแล้วนะคะสิเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะว่าเป็นจั่งใดเฮาเฮาได้เบิ่งแล้วนี่ม่วนขนลุกตื่นเต้นคักบ่แล้วก็อุ๋งอิ๋งรับบทเป็นอะไรจั่งซี้แหมนะคะน้องบอกว่าน้องรับบทเป็นอุ๋งอิ๋งน้องรับบทเป็นเจ้าของจั่งซี้แหมอุ๊ยได้ยินแค่นี้เราก็ขนลุกแล้วนะคะแล้วก็แต่ละฉากแต่ละฉากนี่ แอดมินสิเอามานำเสนอสู่พี่น้องฟัง รับรองเลยนะคะว่า Fc แฟนคลับหลายท่านหลายคนถ้าได้ตัดสินใจจองตั๋วซื้อบัตรเข้าไปเบิ่งแล้วนี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะแอดมินการันตีเลยค่ะพี่น้องแค่ได้เบิ่งแค่ teaser นี่ก็ยังการันตีเลยนะคะว่าม่วนอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็นี่ล่ะคันไปเบิ่งอีหลีก็น่าสิไปเบิ่งอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องนะคะไปเบิ่งกับทางพญาคำผานพู้นล่ะ เนาะพี่น้องเนาะก็ต้องรอเบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะว่าเจ้าของสิว่างบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดก็เตรียมพ้อกันได้เลยไม่แน่ในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้อาจจะเป็น วันแรกนะคะอาจจะเป็นวันแรกอ่าแล้วก็อาจจะเป็นมื้อที่มีคนมาเบิ่งหลายเนาะพี่น้องเนาะนะคะบ่แน่อาจสิได้เป็นฮอดข่าวพู้นล่ะว่าคายอ้อเป็นเหตุโรงหนังแตกแทบช็อกอาจจะว่าจั่งซั้นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็นี่ล่ะสิไปเบิ่งบรรยากาศหน้าโรงหนังค่ะพี่น้องว่าสิครึกครื้นคักส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ